ลองทายดูสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร
กินอาหารทางรากฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้
หายใจ ได้ทางใบ
ลมพัดไปโอนไปเอ็นมา ฉันคือต้น
ฉันคือ ต้นไม้
ไม้ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับห้องเรียนครูนก
ครูแจ๋ว
และครูนิ่มค่ะ
ค่ะ เอ๊ะสัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยอะไรคะครูนิ่ม
สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับต้นไม้ค่ะ
โอ้ โอ้ที่โรงเรียนเรามีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มองดูเข้าไปสิคะ
อ่า
อู้มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เอ๊ะอยากรู้จังเลยเด็กๆจะจำได้ไหมนะว่าในโรงเรียนของเรามีต้นไม้ ลักษณะแบบไหนและอยู่บริเวณไหนบ้าง
โอ้ โอ้ รอบๆโรงเรียนเราด้วยนะคะมีต้นไม้เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะไปสำรวจต้นไม้กันเนาะคุณนิ่ม
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
เราไปสำรวจกันดูสิว่าในโรงเรียนของเราปลูกต้นอะไรบ้าง
อ่าเพราะฉะนั้นไปกันเล
ไปกันเลย
ยอ่าไป
ไป
วัดขนาดดูสิวัดขนาดดูสิ
โอ้วัฒนาดู โอ้
ไม่ถึงอ่ะ
ต้นใหญ่เลยสามคน
สามคนไม่ถึง
ไม่ถึงโอ้งั้นเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ต้นมะม่วงค่ะ
โอ้มะม่วงเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยจ้า ต้นใหญ่มากเลยที่เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
ต้นใหญ่มากเลย
เขาเรียกว่าต้นจามจุรีค่ะ
จามจุรีโอ้โหอยู่ที่หน้าโรงเรียนเรานั่นเองนะคะ
โอ้ แล้วดูร่มเงาของเขานะคะแผ่กิ่งออกมาใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะ ต้นอะไรคะคุณลุง โอ้
โอ
ต้นมะขามนั่นเอง
้ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันมีลูกมะขามด้วย
ค่ะเวลาปีนต้นไม้ต้องระวังด้วยนะคะ อ่าระวังตกเด็กๆไม่ปีนต้นไม้เล่นนะเดี๋ยวจะตกนะคะ ทำอะไรกันเหรอคะ
มาสำรวจต้นไม้ค่ะ
โอ้อาจารย์สุปณีกับอาจารย์กนิกาสำรวจต้นไม้เอ๊ะอันนี้คือต้นอะไรเหรอคะอาจารย์
ต้นอะไรล่ะ
ต้นปี
ต้นปี
โอ้ดอกปีโรงเรียนของเราก็มี
ต้นดอก นี่ไงคะพอ อ่านี่ถ้าเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ
โอ้
เราแอบเห็นใบไม้แบบนี้ร่วงลงมา อยากรู้จังเลยว่ามันอยู่ต้นไหนนะ
ค่ะ
โอ้มีต้นเล็กด้วย
อ๋อ อันนั้น
อ่าใช่จริงๆด้วย เขาชื่อว่าต้นชงโคนะคะ
นี่นี่นี่ เด็กๆนี่คือสนามสองนะคะ เอ๊ เด็กๆเห็นต้นอะไรบ้างนะ
เข้ามาในนี้ ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆต้นนี้ชื่อว่าต้นมะฮอกกานีค่ะ
โอ้
และเรามาเจอตรงนี้อีกแล้วค่ะ กับ
ต้น
ต้นมะขามค่ะ
นี่คือต้นมะขาม
เด็กๆลองดูที่ใน
มีต้นมะขามทั้งหมดสี่ต้นด้วยกั
ใช่แล้ว
น
บนต้นมะขามนะคะ ก็ยังมีต้นไม้อีกแบบนึงค่ะ นี่คือต้นกล้วยไม้ค่ะ เขาจะเกาะอยู่ตามต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ
ต้นกวักซับค่ะเด็กๆกวักซับสวยมากเลย
ต้นกวักซับ กวักซับ ต้นนี้ ดอกสีขาวๆนะคะเรียกว่าต้นพุดจีบค่ะ ส่วนตรงนี้เขายังไม่มีดอกนะคะเรื่องฟ้านั่นเองค่ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วต้นนี้มีลูกด้วยนะเขาชื่อว่าต้นปาล์มเหมือนกันนะคะใบเรียวยาว
อันนี้ค่ะคุณเห็นแล้วแม่คุณนิ่มมาดู
จ๋า
คุณนกเจอเห็ดด้วยเราเก็บไปแกงกันดีกว่า
คุณนกนี่มันของปลอมกินไม่ได้
ฮะ เอาเหรอกินไม่ได้เหรอ
มันของปลอมฟันจะหักเอานะเนี่
เหรอเหรอโอ้ย
ยไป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 หาที่อื่น
ว่าจะเก็บกลับไปแกงซะหน่อย
ดูสิคุณนกคุณนิ่ม
โอ้
ต้นใหญ่และสูงมากเลย
อยู่ที่หน้าตรงลานเข้าแถวพี่อนุบาลสองนั่นเอง
เขาคือต้นปาล์มค่ะ
บางต้นคุณครูก็รู้จักบางต้นก็คุณก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
ชื่อว่าต้นอะไรนะคะ
ลูกของมันเจ้าลิงชอบกินค่ะ
โอ
เขาคือ้ต้นกล้วยค่ะ
ไปเอานี้เป็นผลไม้คือต้นทับทิมจ้า
เด็กๆ เรามาเจอต้นผลไม้อีกแล้วค่ะ นี่คือต้นสับปะรด
เด็กๆหาต้นไม้ในโรงเรียนของเรามีมากมายหลายชนิดเลยนะคะแล้วต้นไม้ที่บ้านของเด็กๆมีต้นอะไรบ้างเด็กๆลองเดินไปสำรวจดูนะแล้วถามคุณพ่อคุณแม่ว่าต้นนี้มีชื่อว่าอะไรคะ เด็กๆก็จะเห็นต้นไม้ในบ้านของตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็รู้จักเขาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคะถ้าอยู่ที่บ้านเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลต้นไม้พวกนี้นะคะ
โอ้ใช่แล
ใช่แล้วค่ะ
้วเพราะว่าเขามีชีวิตเขาต้องการอาหารเหมือนกับเราอาหารของเขาก็คือเวลาที่เรารดน้ำ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาก็จะสดชื่นยิ้มแฉ่งแก้มบานตัวโตๆเหมือนเด็กๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และต้นไม้ก็มีประโยชน์กับพวกเรามากมายหลายอย่างเลยนะคะทั้ง ให้ดอก
ให้ผล
ให้ความร่ม
ให้ร่มเงาอ่าให้ร่มเงาแล้วก็ให้โลกของเราสดชื่นให้ออกซิเจนให้เราหายใจได้สะดวกแล้วก็คล่องเลย
ให้ร่มเงา และมีประโยชน์อีก
ใช่แล
อ่า
หลายอย่างเลยนะคะ
้ว
ค่ะอย่าลืมไปสำรวจต้นไม้ที่บ้านของเด็กๆนะคะว่ามีต้นอะไรแบบไหนบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะ
อ่า
คุณน้องคุณนี้มาดูอะไรนี่
โอ้ โอ้
มันคืออะไรนะ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยโอ้มันคือ
เนี่ ย
เมล็ดของต้นไม้
น่าจะเป็นของต้นนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาหล่นอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เยอะเลย
อ๋อ อ๋อใช่พอเห็นอยู่ข้างบนก็ม
อื
ี
มถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถนำไปปลูกได้นะสิคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า ถ้าปลูกออกมาจะเป็นต้นอะไรล่ะคะคุณนิ่ม
มามันก็จะเป็นต้นตามหางกระรอกนี่แหละค่ะคุณนก
นี่กำลังงอก ดูสิตรงนี้เขากำลังงอกเลย
น่ารักจังเลย
แสดงว่าถ้าเราเอาเมล็ดพวกนี้ไปปลูกเขาก็ต้องงอกขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ต้นนั้น นี่ว้าวน่ารักจังเลยค่ะ เมล็ดเนี่ยมันสามารถงอกขึ้นมาได้น่ารักมากๆเลยแต่คงต้องใช้เวลานานมากๆเลยเนาะอาจารย์
มันเรียงลำดับเลยนะ
กว่าที่เขาจะโตเท่าต้นนี้นะดูสิ
กว่ามันจะงอก แต่เรา เราน่าจะหาเมล็ดอะไรที่สามารถปลูกแล้วก็งอกได้ไวอาจารย์คิดว่าเอาเมล็ดอะไรดีเมล็ดที่มีในบ้านหรือว่าอาจจะไปซื้อที่ตลาดก็ได้
คุณนิ่มเคยปลูกนะ
เหรอปลูกอะไรคะ
คุณนิ่ม คุณนิ่มซื้อผลไม้มา ก็เลยลองเอาเมล็ดผลไม้ที่ทานเสร็จแล้วที่เหลือน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอามาลองปลูกด
โอู
เออ้ก็น่าสนใจ
คุณ คุณนกก็เคยปลูกปลูกดอกทานตะวันไปซื้อเมล็ดทานตะวันมาแล้วก็เอาใส่ในกระถางแล้วก็ปลูกสักพักหนึ่งเขาค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นออกดอกสวยมากเลยคุณนิ่มอืม
ถ้าอย่างนั้นให้เด็กๆเลือกเมล็ด สิ่งที่จะมาปลูกตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะแต่ว่าที่สำคัญหลังจากปลูกแล้วเราจะต้องมีการทำบันทึก
ใช่แล้วค่ะบันทึกขั้นตอนการปลูก
อ่า และก็การเติบโตของเขาด้วย
ว่า ใช่ ใช่ แล้วส่งมาให้คุณครูดูนะคะอ่าว่าเด็กๆบันทึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวคุณครูจะมีสมุดบันทึกให้เด็กๆไปทำแล้วก็ เขียนบันทึกแต่ละครั้งที่เห็นการเจริญเติบโตของเมล็ดแล้วก็ต้นไม้ที่เด็กๆปลูกนะคะปลูกอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดของดอกไม้เมล็ดผลไม้ได้หมดเลยค่ะ
เมล็ดผักก็ได้เมล็ดผลไม
เมล็ดผักก็ได้
้
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
ภารกิจอ่ะพอเด็กๆได้ภารกิจไปแล้วสำรวจต้นไม้ใน
ค่ะ บ้าน
บ้านของเรา
หาเมล็ด
พันธุ์มาปลูกดูนะคะ เมล็ดของอะไรก็ได้ค่ะ
อ่าแล้วแล้วก็บันทึกผลการทดลองผลการทดลองปลูกแล้วก็ส่งบันทึกหรือคลิปน่ารักน่ารักหรือภาพถ่าย ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ส่งมาโชว์เพื่อนๆด้วยสำหรับภารกิจวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ